อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ กับตัว All New TOYOTA Vellfire คันนี้ค่ะ ราคา สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่หน้าตาของเครื่องยนต์ด้านล่างตรงนี้ค่ะ มีตัวฝากระโปรงพร้อมฝาค้ำค่ะ เปิดได้สุดแบบนี้เลยอ่าเปิดขึ้นได้สะดวกสบาย มีตัวแผงกันความร้อนด้านหลังตรงนี้ให้ด้วย ทางฝั่งของ เครื่องยนต์ค่ะนี่ส่วนของเครื่องยนต์ในตัว All New TOYOTA Vellfire คันนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับรหัสเครื่องยนต์ค่ะ เอ สอง ห้า เอ ขีด เอฟ เอ็กซ์ เอส สี่ สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วแบบ Duo วี วี ที ไอ ค่ะ ความจุกระบอกสูบ สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ค่ะ แรงค่ะ แรงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าต่อ หกพัน รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดค่ะ สองร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรค่ะ ที่ สี่พันสามร้อย รอบถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร HEV ค่ะ นี่ใครอยากเข้ามารับชม All New TOYOTA Vellfire คันเป็นๆแบบนี้ก็มาได้ที่บูธ Toyota ค่ะ ที่งานไบเทคบางนานั่นเองค่ะ เพราะว่ารถหาดูได้ยากมาก แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปรถตอนนี้จองรับรถได้อีกต้นปีหน้าเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากเข้ามารับชมก็มาได้ที่บูธ Toyota งานไบเทคบางนานั่นเองค่ะ คันนี้ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้ก็ อาจิพาทุกท่านมารับชมกับตัว All New TOYOTA Vellfire แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ